นะฮะได้ยินมาว่ามี FC จะซื้อลอตเตอรี่ให้ลุง 45 ใบนะครับ
พี่แอนนะครับมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วพ่อค้าลอตเตอรี่
เอ่อจากพี่ต้อมนะคะ พี่ต้อมให้ลุงนะคะวันเกิด F เอ่อให้ 45 ใบค่ะลอตเตอรี่นะคะ
ลุงสวัสดีครับ
ให้ลุงจับ
อ่าเดี๋ยวแอดก็จะเคลียร์ให้ลุงเองนะคะ
จากช่องพี่แอนนะครับ
ค่ะ
เอ้า
พี่อะไรนะพี่ต้อม
พี่ต้อมเยอรมนีค่ะ
อ๋อราศีจับเลย
45 ใบค่ะ ให้ลุง
เจ้าคือราศีจับเนี่ย
45 ใบค่ะ
คูณหก
คูณหก
ให้ให้ลุงเลือกในวันเกิดนะคะจ้ะเดี๋ยวแอดค่อยทำงานนะคะ
นะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ลุงพล
เร็วๆสี่สิบห้าใบนะเร็ว
ทำอ่าศาลพระภูมิอยู่นะครับ
ไปบอกป้าแตนมาหน่อยไป
นี่เลิกษ์ดีงามยามดีมาก
พอดีค่ะแอดก็เลยเรียกให้พี่ตังมาเลย
เป็นหวยใบเดียว
นี่ค่ะ ดูซิว่าลุงจะเรียกเลขอะไรนะคะ
โชคดีโชคหมานในเจ้าแม่
สี่ห้าห้าสี่อย่างเดียวเลย
อ่านะคะ พี่ต้อมให้ลุง 45 ใบนะให้ลุงเลือกเลยค่ะ
สี่สี่
สี่สิบห้าไม่ต้องเลือกแล้ว
หมดแผง
หมดแผงเลยสี่สิบห้าใบ
ใช่ไหม
อ่าให้ 45 ใบค่ะ
มีสองร้อยแต่
สองร้อย
เออ
เอาเน้นสี่ห้าสี่สี่สี่ห้า
เออเน้นเน้นเน้นสี่เน้นสี่
เรียกป้าแตนหน่อย
ไปแล้วพี่รัฐไปเรียก
สี่ห้าแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ลุงพลกำลังเรียก
พี่ตังเก็บ 1719 ให้หนูด้วย เก็บให้หนู พี่ตังเก็บ 1719 ให้หนู
สี่หกก็ได้ลุงสี่หกไล่ไป
จ้ะ45 มีไหม
เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
เก็บ 45 เออ สี่ห้ามีไหม
สี่ห้าลุงดึงไปแล้ว
เจ้าน่ะเกิดก้อนข่อยมือเดียว
เอาเอาสี่สี่
ถูกสักใบ
พี่ตัง
อายุหลายกว่าเขาแท้
สี่สี่
เนาะ
ลูกเกิดสิบเจ็ดผมเกิดสิบแปด
อ่าลุงดึง 45 ไปแล้วนะคะ
เหมาลอตเตอรี่ให้ลุงพลสี่
จะให้ป้าแตนมาดึงด้วยนะครับ
อ่า
ปิดครับพอ
พอเลยเหรอ
เพราะว่าฟันเห็นลุงสองคืนแล้วนะคะ อ่าแอดแอนฟันเห็นลุงสองคืนค่ะ
แม่แม่โทรศัพท์
ให้ให้ป้าแตนมาเลือก
แอนเก้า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 แปดเก้าค่ะ พี่ตังเก้าเก้าแปดเก้าให้หนูอย่างละหนึ่งใบ
ไปหมดแล้ว
เก้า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 เอาเก้าเก้าให้หนูนะสามหนึ่งสองมีบอ
วันนี้ได้กี่ใบแล้วลุง
หนึ่งใบ
สองอยู่เลยที่เหลือ
สามหนึ่งสองมีบอสามหนึ่งสอง
ลุ้นๆนะคะว่าจะเลขอะไรบ้าง
ไม่มีครับ
สี่ห้านี่อยู่ในมือลุงแล้วนะคะ
สี่ห้าลุงเอาไปแล้วนะคะ
สี่สิบห้าใบลุงดึงมาสอง
FC
สี่สิบห้าใบ
สามหนึ่งสองไม่มีค่ะ
ลุงดึงสักสิบก่อน
เอสเอ็นจะมีโชคกับพี่ตังนะคะเอสเอ็นก็เลยให้ลุงเลือกลอตเตอรี่พี่ตัง
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เอาแบบเอาเลขที่บ้านเลขที่
นะคะขอบคุณพี่ต้อมนะคะที่ให้ของขวัญวันเกิดลุงนะคะ
เลขรถอะไรก็
45 ใบนะคะ ขอบคุณ FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยมีร้อยฉบับ
สองร้อย
สองร้อยถ้าผมถ้าผมไม่เลือกถ้าผมแบ่งครึ่งมันก็เหลือครึ่งเดียวครับ
อืม
นายลุงเก็บเห็ดบ่มาแม่ป้าแต่
เห็ดครับวันนี้เห็ดเยอะมากเลย
สี่สิบห้าใบ
เลือก
มาต่อยลี
เลือกเลือก 45ใบค่ะป้า
สี่สิบห้าใบ
อ่าที่ที่บอกป้าไว้ก่อนนะคะ
วันป้าจะให้มันเกิดลุงซะ
เออนะคะ ป้ามาเลือกป้ามาช่วยเลือกลุงนะคะ
ร้อยล้านครับ
สี่สิบห้าใบนะครับทุกท่าน
อ๋อเจ้าเลือก
ห้าหนึ่งเก้ามีบ่ห้าหนึ่งเก้าพี่ตัง
ลุงห้าใบ
กี่ใบแล้ว
ของหนูหนึ่งเก้าคืออย่าง
เหลือสี่สิบ
แค่ห้าใบเหรอ
เหลือสี่สิบเหลือสี่สิบไม่ได้คนรักเมียคนรักเมีย
คน
หืม
ให้กินป้าแตน
โอเค เอาสองสองให้หนูนะสองสองวันเกิดหนูนะ
แต่แต่เลือกหลัก
เลขสองสอง
เอาหมดเลยหลัก
สอง
เออ
ชอบเลขสี่
หลักสี่
เกิดอ่ะรูดสี่ลุงเก้าหนึ่งแปด
ลงไปสี่ศูนย์ไปถึงห้าศูนย์
ใบนะเอาหมด
สี่ศูนย์ถึงห้าศูนย์
เออสองใบหมดเลย
ครบตีนเพิ่นพี่น้อง
โอ้มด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 
อยู่โทษโทษโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตังพี่ตังเปลี่ยนที่ที่เลือกใหม่พี่ตังมันมีมดมันมี
โอ้มดมดมดรังมด
เปลี่ยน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 
ถอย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 
ย้ายย้าย
วิ่งสี่นะลุงวิ่งสี่
ลุงวิ่งสี่
ป้ากำลังเลือกนะคะ
ชอบสี่
ชอบสี่ชอบสี่
เก้าไม่มีแล้วพศเกิดลุงไม่มี
ลุงชอบสี่นะคะ มาสี่คน นอนสี่คน
ตอนนี้ลุงลุงเลือกไปแล้วนะคะให้ป้าเลือกนะคะ
มีเก้าหนึ่ง
ป้าป้าดูแบบนี้เลยนี่หลักศูนย์
อันนี้เลขชุดหรือเลขใบ
ถึงศูนย์เก้าเป็นเลขใบครับเรียงจะเรียงไปอย่างนี้ครับเรียงไปอย่างนี้เลย
ลุงมนไม่มาลุงมนเป็นเศรษฐีแล้วเนาะ
บอกให้ลุงมนมาเนี่ยเอาเอาแผงนี้สัก
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ยี่สิบ
ลุงมนไม่รู้จะมาตอนไหนครับ
ยี่สิบสองใบเอาลุงมนสักยี่สิบสาม
เพราะลุงมนแกเป็นชุดใช่ไหม
เออ
เอาทีเดียวชุดหนึ่งเลยประมาณร้อยล้านเหรอลุง
ยังมีสองสองอยู่ไหมไม่มีค่ะเอฟเอฟ
ลุงมนไม่ต้องซื้อลุงมนรวยแล้วครับ เอาของไปตูนพอ
เจ็ดเก้าใช่ไหมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เอาเท่าที่ตัวเอง
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับลุงมนรวยแล้วครับ
อ๋อ
ลอตเตอรี่เอาไปแล้วยี่สี่ล้านแล้วด้วย
อ๋อโอเค
ตอนนี้
สิบยี่สิบใบก็เอาไปก็พอ
หกใบเพิ่งจะหกใบ
อ่าเจ็ดสองอะสองเจ็ดนะอ่า
เอาที่ไหน
เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับลุงอ่ะ
โอ้ยปักมือพร้อมบานี่ถือกับตัวนี้ล่ะเอาสอง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ป้านะคะกับลุงว่าจะเอาของพี่ตังกี่ใบนะคะ
สองเจ็ดเมื่อกี้แม็กปักมือป้านะครับ
ปักเลยนี่เลือดเนี่ย
โอ้โหเลือดไหลเลย
หนูเนี่ย
เลขใดเมื่อกี้น่ะ
เอาอย่างนี้ก็มี
โดนตัวนี้เหรอ เลือดออกเมื่อกี้น่ะ
สองเจ็ด
โอ้ย
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ้าอันนั้นเอาไว้เปล่า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดลุงแม็กปักมือป้านะครับ
แปดสี่ห้า
ไปหาไม่ค่อยด้วยแปดสี่ห้าด้วย
ครับครับ
โอ้ติดเลยนี่
เดี๋ยวป้าแตน
สองเจ็ด
เอาอย่างนี้ถ้าจะ
เอาเจ็ดสอง
เออมันยังไม่หมดเวลาเนาะ
กี่ใบแล้วนี่
เอาเจ็ดสอง
ไม่กี่ใบแล้วป้าแตน
สิบใบเองครับ
เอาอีกสิบใบ
สิบใบสิบใบอีกสิบใบหน่อยเจ้าไปหา
สิบใบหรือเก้าใบ
เกี่ยวกับแปดสี่ห้า.
ห้ามาให้ลุง
แปดสี่ห้านะครับเก้าสิบ
แสดงว่าลุงเลือกหกใบเหรอสิบป้าเลือกสี่
อีกสิบใบแปดสี่ห้า
เออจะไปหาเลยแผงเตางอยนะ
แล้วอีกห้าใบอ่ะ
เต่างอยไม่มีคนขายเขาเลาะหมดครับ
แม่ผู้ใหญ่มีเบอร์ลุงมนอยู่
เขาเขาปิดพญาเต่าแล้วเขากระจายไปข้างนอก
ของเพื่อนๆเจ้าละมีโทรหา
สามตัวท้ายนะครับ
อ่ะเลขนี้สวย
แปดสี่ห้าเนาะ
ต้องจด
ลุงหาแปดสี่ห้าสิบใบ
จดจดจดอีกสิบใบนะตังนะ
ถ้ามี
อยากได้แปดสี่ห้า
ถ้าไม่มีล่ะ
กี่ใบน่ะ
มีเอามาเลยแปดสี่ห้าน่ะ
อันนี้เป็นแปดแปดแปด
แปดสี่ห้ามีเอามาเลยที่เหลือจำนวนที่เหลือนะ
เอ่อขอบคุณพี่ต้อมนะคะ
มนต์ด้วยถ้ามีแกให้แกเอามาเลย
ที่ให้ของขวัญวันเกิดลุงนะคะ ผ่านช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ให้ลุง 45 ใบนะคะ งวดนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่ต้อมมากๆเลย
ห้าใบเพิ่งได้สิบใบเองนี่
ตอนนี้เพิ่งเลือกได้สิบใบเองนะคะ
พันห้า
ก็เดี๋ยวรอลุงมนครึ่งหนึง
อ่าอ่านะคะป้าแตน
สิบเอ็ดใบครับ
ครึ่งหนึ่งนะคะ
เพิ่งได้สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบ
แปดสี่ห้าไงอีกสิบใบป้าแต่เราอีก
แปดสี่ห้ามันหายากอยู่สามตัวน่ะ
จะต้อง
แต่ว่าสี่ห้าน่ะพอหาได้
แปดสี่ห้าก็ห้าสี่แล้วกันเนี่ยนะ
เอสแอนมีดวง
เอาห้าสี่ไปด้วยเอา
เอ่อพี่ตังนะคะแอน
กลับหน่อย
ก็เลยอยากให้ลุงเลือกแผงพี่ตัง
คือหวยไม่กลับอย่างนี้เลยเนี่ย
อีกสองใบ
รับ
แปดสี่ห้าห้าสี่แปดแล้วนั่นแหละเกี่ยวกับสามตัวแหละ
หมุนไปหมุนมา
ขอบคุณนะคะ FC ทุกคนนะคะ
ถ้าถูกวันนี้ยูทูบเบอร์ได้บ้านคนละหลัง
สาธุสาธุ
สาธุ
ถ้าลุงถูกนะลุง
แต่งบยังไม่ได้บอกนะว่าหลังละเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกนะต้องถามว่าหลังเท่าไหร่
หัวร้อนเลยกินหัวร้อนเลย
จะถามนะว่าหลังราคาเท่าไหร่เพราะจะไม่เปิดเผยมูลค่าครับ
ได้กี่ใบเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยคิดก่อน
แล้วแล้วก็จับฉลากเนาะใครจะได้สร้างก่อนเนาะสร้างให้ด้วย
ห้าใบจะให้เราคิดไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ได้กี่ใบแล้วสะสมก่อน
ป้าป้าเอาครึ่งหนึ่งเพราะว่า 45ใช่ไหมป้าเอาตรงนี้เอาตรงนี้ 25 ก็ได้ แล้วไปเอาลุงมนอีก 20 เพราะว่าจะได้คิดเงินง่ายหน่อย
สองสิบสามใบครับ
เออขอให้คนที่ซื้อให้
ถ้าลุงสั่งไว้
อีกอีกสองใบ
ลุงสั่งไว้อะ
ขอให้พี่
แปดสี่ห้า
ยาวสิบใบแต่ว่าสามตัวต้องไปหาก่อนครับ
เออเราหาก่อนก็ได้เป็นยังไม่สายใช่ไหมเขาไปซื้อให้แล้ว
ยังถึงวันที่หก
เอาอันนี้ไปก่อนให้เราเลือกเพื่อมีตัวอื่นบ้างไงจะเอาวันนี้ทีเดียวมันก็
ให้อยู่
ได้อีกหลายวัน
คนละหลัง แต่ไม่เปิดไม่เปิดเผยราคาว่าจะให้คนละเท่าไหร่
เอามาทุกวันเดี๋ยวก็มีมามาใหม่
ป้าเลือกไม่ถูกเลยนะไม่รู้จะเลือก
ไม่เน้นไม่เน้น
หนึ่งสองลุงมนต์ในห้องแกไปเลขชุด
อ่าลุงมนถ้าของลุงมนเนี่ยต้องเป็นเลขชุดแต่ว่า แต่ว่ามันมันก็อ๋อมันต้องบวกบวกเงินเพิ่ม
สามใบครับ
สิบสามใบ
บวกเงินเพิ่มเพราะว่าเราคิดตามเงินเราคิดตามเงิน
ยาวาจังซั่น
ก็ทั้งหมด 45 ใบนะครับนะแต่ว่า
นะมี FC นะชื่อพี่ต้อมนะฮะ
อยู่แล้วก็
ซื้อลอตเตอรี่ให้ลุง 45 ใบนะครับ
แปดสี่ห้าเนาะ
เลขที่ลุงอยากได้คือ 845 ก็คือเกิดเดือน 8 แล้วก็อายุ 45 นั่นเองนะครับผม